ไม่ต้องไปเลยนะ งานแต่งบ้านนั้นมีแต่พวกผู้หญิงหน้าตาดี มึงไปเดี๋ยวก็ตายห่ากันพอดีอ่ะ เสียงของยายละม่อมดังไปทั้งบ้าน มือก็กำหวีแน่นจนแทบที่จะหัก แกกำลังหวีกระจกแล้วก็ด่าผัวไป ตาเพิ่มผัวแกก็นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงหน้าบ้าน มองเมียตัวเองด้วยสายตาที่เบื่อหน่าย เออ ก็เพราะว่าข้ามั่นใจไง ว่ามึงจะต้องไปเหล่สาวแน่ๆ กูรู้จักมึงดีพอตาเพิ่ม อย่ามาตีหน้าซื่อเลย ตาเพิ่มก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ข้าไปกินข้าวกินปลา ไปสังสรรค์กับคนในหมู่บ้าน ไม่ได้ไปหาผู้หญิงโว้ย อ๋อ ที่นี้แหละกินเรื่องข้าวเลยล่ะนะ แล้วผู้หญิงที่แต่งตัวสวยๆเดินไปในงานเต็มงานกันล่ะ มึงคิดว่ากูโง่เหรอ งานแต่งมันก็ต้องมีแต่คนสวยๆมากันทั้งนั้นนั่นแหละ โธ่เยม่อม ข้านี่มีเอ็งคนเดียวนะ ข้าไม่ได้สนใจคนอื่นเลย ยายละม่อมก็วางหวีลงแล้วก็เดินพรวดพราดเข้ามาหาตาเพิ่ม มึงพูดแบบนี้มากี่ครั้งแล้วตาเพิ่ม แต่ทำไมกูยังต้องจับพิรุธมึงได้ตลอดวะ คิดว่ากูไม่รู้เรื่องไง ครั้งที่แล้วมึงก็ไปงานขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็ไปยืนหัวเราะกับแม่สาวคนนั้น ตาเพิ่มก็สะดุ้งขึ้นมาทันที แม่สาวคนไหนอ่ะ ข้าจำไม่ได้เลย มึงจำไม่ได้เหรอ แม่ลูกอ่อนไง ลูกสาวแม่บัว ที่ใส่เสื้อแขนกุดตุ๊กตาสีชมพูอ่อนนั่นไงล่ะ โอ้ย ข้าจำไม่ได้แล้ว ข้าก็ยืนคุยเรื่องวัวเรื่องควาย ไม่ได้คิดอะไรเลย ควายเคยอะไรของเอ็ง กูเห็นนะว่ามึงยิ้มให้เขา ตานี่เยิ้มเลยเชีย คิดว่า คิดว่ากูไม่เห็นหรือไง ตาเพิ่มถึงกับกุมขมับทันที โอ้ยายละม่อม ข้าจะไปแค่กินข้าว เสร็จแล้วข้าก็จะกลับนะ กูไม่เชื่อ ถ้ามึงอยากไปนักมึงก็ไปเลยนะ แต่ถ้ากูรู้ว่ามึงไปมองใครแล้วก็ เดี๋ยวกูจะควักตุ๊กตามึงออกมา ให้มึงเหมือนลูกชิ้นปิ้งไปเลย เข้าใจไหมไอ้เพิ่ม ตาเพิ่มก็กลืนน้ำลายลงคอ เอ้ย ข้าก็แค่ไปกินข้าวเฉยๆนะยายม่อม ข้าสัญญานะ ยายละม่อมก็จ้องเขม็งก่อนที่จะยื่นนิ้วชี้หน้าผัวตัวเอง เอ็งฟังให้ดีนะ กูไม่ได้ห้ามถ้ามึงจะไป แต่ถ้ามึงมีเรื่องให้กูจับได้แล้วก็ ข้าจะจับมึงถลกหนังหัวแน่ พูดแล้วกูทำจริงนะ ตาเพิ่มก็พยักหน้ารัวๆไม่กล้าเถียงต่อ พอรู้นิสัยเมียตัวเองว่าพูดแล้วทำจริงไม่ใช่แค่คำขู่ หลังจากที่ตาเพิ่มออกไปงานแต่ง ยายละม่อมก็นั่งไม่ติดที่เลย แกเดินวนไปวนมาอยู่ในบ้าน จับไม้กวาดขึ้นมากวาดไปสองสามที แต่ใจก็ไม่ได้จดจ่อ หยิบหม้อข้าวขึ้นมาแล้วก็วางลงแรงๆ จนเกิดเสียงดังปัก หน้าตาก็เต็มไปด้วยความหงุดหงิด เฮ้อ ไม่รู้ว่าป่านนี้มันไปนั่งหัวเราะให้ใครดูอยู่หรือเปล่า แม่อ่อนคนนั้นก็อยู่ใกล้ๆงานแน่ๆ หรือจะเป็นแม่สายไหม ลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน นั่งนี่ก็ชอบใส่เสื้อคอกว้างให้เห็นนมเห็นเนื้อ แม่งเอ้ยคิดแล้วมันก็ขึ้นจริงๆ ยายละม่อมยิ่งคิดก็ยิ่งเดือด ก่อนที่จะเดินไปที่หน้าต่าง มองไปทางงานแต่งที่มีแสงไฟสว่างไสว เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะลอยมาได้ยินแต่ไกลๆ ไอ้เพิ่ม มึงอย่าให้กูจับได้นะว่ามึงไปนั่งข้างใครนะ กูจะบุกไปกลางงานให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ขณะที่ยายละม่อมกำลังเดือดดาล เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอยู่ที่หน้าบ้าน ยายละม่อมเอ็งอยู่หรือเปล่าวะ ยายละม่อมก็ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่จะหันไปเห็นยายแชลม อ้าวไอ้แชลมมาทำไมวะ ไม่ไปงานแต่งเหรอ ยายแชลมก็ถอนหายใจแล้วก็โบกมือ โอ้ย ข้าไม่ไปแล้วข้าไม่ชอบคนเยอะๆว่ะ อยู่บ้านมันสบายกว่า อีกอย่างนะ งานแต่งก็คืองานแต่งที่ไปตื่นเต้นอะไรนักหนา เอ็งอย่าบอกนะว่าไปหึงตาเพิ่มอีกแล้วนะ ข้ามันจะเป็นจะตายอยู่แล้วแชลม มึงไม่รู้หรอกว่าผัวกูมันเป็นยังไง เดินไปไหนที่เนี้ยสาวๆก็จ้อง ไอ้เพิ่มมันก็หน้าตาดีมาตั้งแต่หนุ่มๆ ข้าไม่เคยไว้ใจมาเลยนะไอ้พวกผู้หญิงพวกนั้นน่ะ ยายแชลมก็กั้นหัวเราะก่อนที่จะตบบ่าของยายม่อมเบาๆ โอ้ย เอ็งนี่ก็คิดมากเกินไปนะ แต่เพิ่มมันก็แก่แล้วนะเว้ย จะไปมีแรงเหลืออะไรไปเจ้าชู้กับใครอีก เอ็งเอาเวลาหึงเนี่ยมาทำมาหากินกว่าดีไหม หรือไม่ก็เข้าวัดเข้าวาทำจิตใจให้มันสงบ โอ้ สงบอะไรของเอ็ง กูนี่จะสงบได้ยังไงเนี่ยเมื่อผัวกูเนี่ยไปนั่งท่ามกลางสาวๆพวกนั้น ยายแชลมก็ถอนหายใจ เฮ้ย ข้าว่านะแต่เพิ่มมันไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้นหรอกว่า เอ็งน่ะมันแค่ระแวงไปเอง ระแวงเหรอ มึงจำครั้งที่แล้วได้ไหม ตอนงานขึ้นบ้านใหม่แม่สายใหม่นั่นน่ะ มึงก็เห็นอยู่ว่าตาเพิ่มน่ะมันยืนยิ้มหน้าบานให้แม่อ่อน ข้านี่กระชากแขนมันมากลับบ้านแทบไม่ทัน ยายแชลมก็ส่ายหัว เอ็งนี่มันขี้ระแวงจริงๆนะ เอ็งต้องปล่อยวางบ้างละม่อม เอ็งกับข้ามันก็แก่กันแล้ว จะไปหึงอะไรนักหนาเล่า ยายละม่อมก็จ้องหน้ายายแชลมอย่างเหลืออด แก่แล้วยังไงวะ ผัวก็คือผัว กูจะยอมให้มันไปนั่งจ้องสาวๆ หรือให้สาวๆมานั่งข้างๆมันไม่ได้เด็ดขาด กูบอกเลยนะ ถ้ากูรู้มันไปหัวเราะกับใครแล้วก็ กูจะบุกไปกลางงานเลยละ แล้วก็ลากคอมันกลับบ้านทันที ยายแชลมถึงก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เออเออ ข้าไม่เถียงเอ็งละเว้ย เอ็งก็คุมผัวเอ็งไป ข้าขอแค่ไม่เห็นต้องเอ็งไปลากผัวเอ็งกลับกลางงานก็พอละ ยายละม่อมยืดอกพูดเสียงแข็งทันที ข้าทำแน่ถ้ามันจำเป็นนะ เอ็งนี่มันบ้าผัวจริงๆว่ะ ยายแชลมก็ส่ายหน้ายายละม่อมไม่ได้เถียงอะไรต่อ แต่ตอนนี้ใจแกจดจ่ออยู่ที่งานแต่ง ขณะที่ยายแชลมก็พูดคุยไปเรื่อยๆ แต่ยายละม่อมก็แทบที่จะไม่ได้ฟังเลย เพราะในหัวนั้นก็มีแต่ภาพตาเพิ่มที่กำลังนั่งยิ้มให้สาวๆในงาน เมื่อเสร็จจากงานตาเพิ่มก็เดินกลับมาถึงบ้านตอนค่ำๆ เสียงกบก็ร้องระงมไปทั่วทุ่งนา แกก็ยกมือปาดเหงื่อบนหน้าผาก ก่อนที่จะก้าวขึ้นบันไดบ้านไปอย่างช้าๆ พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นยายละม่อมยืนรออยู่แล้ว สีหน้าของเมียแกก็เปลี่ยนไปจากเมื่อเช้าโดยสิ้นเชิง อ้าว กลับมาแล้วเหรอพ่อคุณ เสียงของยายละม่อมก็หวานเชื่อม ยิ้มแย้มแจ่มใสผิดปกติ ตาเพิ่มก็มองเมียแล้วก็รู้ทันทีว่า นี่เป็นพายุสงบก่อนที่พายุใหญ่จะมาชัดๆ เออ กลับมาแล้ว ตาเพิ่มก็ตอบสั้นๆ แล้วก็ทำท่าจะเดินเลี่ยงไปที่หลังบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปไหนนักหนา กลับมาจากงานแต่งทั้งทีก็มานั่งคุยกับเมียบ้างสิ หรือว่ากลัวข้าจะซักไซ้ไล่เลียงว่าไปทำอะไรมา ตาเพิ่มก็พยายามกั้นใจไม่ถอนหายใจ ไม่มีอะไรหรอกยายม่อม ข้าแค่เหนื่อย เดินกลับมาไกลๆก็ขออาบน้ำนอนหน่อยเถอะ ยายม่อมก็หลีตาทันที เหรอ เหนื่อยมากเลยเหรอ ไปสนุกสนานเฮฮากับใครมาล่ะ ตาเพิ่มก็รู้ทันทีว่าถ้าแกตอบอะไรไปมากกว่านี้มีหวังไม่ได้นอนแน่ๆ เออเออไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้นแหละ กินข้าวเสร็จก็นั่งฟังเขาคุยกันไปเรื่อยๆ ยายละม่อมเท้าสะเอวทันที ตาลีแบบจับผิด จริงเหรอ และทำไมถึงรีบหลบหน้าข้าแบบนี้ล่ะ กลัวข้าจะจับพิรุธได้หรือไง ตาเพิ่มก็ส่ายหน้าแล้วก็เดินหนี ข้าไปอาบน้ำก่อนละม่อม เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ อ๋อ หนีสินะ หนีไปก่อนเลย เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จมึงก็หลับเลยใช่ไหม แล้วข้าจะได้ไม่ต้องคุยอะไรกับมึงใช่ไหมฮะ ตาเพิ่มไม่ตอบ รีบคว้าผ้าไปหลังบ้าน ราดน้ำรดหัวตัวเองแล้วก็คิดในใจ โอ้ย ข้าแค่ไปงานแต่ง กลับมาก็เหมือนเข้าสนามรบอีกแล้ว เมื่ออาบน้ำเสร็จตาเพิ่มก็รีบเข้าไปนอนที่แคร่ไม้ไผ่ ตั้งใจหลับหนีปัญหาให้ไวที่สุด แต่สำหรับยายละม่อมไม่ยอมง่ายๆ เออเออ นอนเลย นอนได้ก็นอนไป ข้ารู้ว่าเองคงจะเหนื่อยจากงานแต่ง ก็ไม่รู้ไปหัวเราะให้ใครดูมา หรือไม่ก็นั่งให้สาวๆนั่งข้างๆจนเมื่อย ตาเพิ่มก็ไม่ตอบ นอนหลับตาแน่น ไอ้เพิ่ม ข้าพูดอยู่ได้ยินไหมวะ ตาเพิ่มไม่ตอบ ยายละม่อมก็ฮึดฮัดกัดฟันแน่นก่อนที่จะบ่นเป็นเสียงดัง เออ ไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุย ถ้ามึงไม่รักกูแล้วมึงก็บอกมาเลย จะได้รู้กันไปเลยว่าจะต้องอยู่กันยังไง ตาเพิ่มก็ยังคงนอนนิ่งพยายามทำเป็นไม่สนใจ ยายละม่อมมองดูแล้วก็ฮึดฮัดสุดขีด แต่สุดท้ายก็ได้แต่ถอนหายใจ เฮ้อ ฝากไว้ก่อนเถอะตาเพิ่ม พรุ่งนี้เช้านะมึงเจอกูแน่ จากนั้นยายม่อมก็มุดมุ้งนอนหันหลังให้กับผัวตัวเองอย่างขุ่นเคือง คืนนี้แม้จะไม่มีพายุโหมกระหน่ำ แต่ภายในบ้านหลังนี้มันก็เต็มไปด้วยแรงกดดันจากความขี้หึงของยายละม่อม ที่ยังคงสุมอยู่ในใจของตาเพิ่ม เช้าวันรุ่งขึ้นตาเพิ่มก็เดินออกไปที่หน้าบ้านกำลังจิบกาแฟโบราณอยู่ที่ใต้ถุนเรือน ทันใดนั้น เสียงหญิงวัยกลางคนก็ดังขึ้นจากรั้วหน้าบ้าน อ้าวตาเพิ่ม ว่างไหมเนี่ย ตาเพิ่มก็หันไปมองเห็นยายสำลีแม่ม่ายวัยสี่สิบแปดปี กำลังยืนพิงรั้วไม้ไผ่พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า อ้าวยายสำลีมีอะไรหรือ ยายสำลีก็เดินเข้ามาใกล้ พอดีว่าบ้านฉันน่ะสายไฟมันเก่าแล้ว อยู่มาเป็นสิบสิบปีละไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็กลัวว่าจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ก็เลยอยากจะมาจ้างตาเพิ่มเนี่ย ไปเดินสายไฟให้ใหม่ทั้งหลังนะจ๊ะ เอาแบบว่าครบวงจรเลยนะ ตาเพิ่มก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย อืม เดินใหม่หมดเลยเหรอ บ้านแกก็ไม่ได้ใหญ่นี่นะ ใช่ ไม่ได้ใหญ่มากหรอก แค่เดินสายไฟใหม่ให้มันปลอดภัยขึ้นเท่านั้นนะจ๊ะ ฉันจะจ้างเหมาหมดเลยห้าพันบาท ทำแค่วันเดียวก็น่าจะเสร็จนะตาเพิ่ม ห้าพันบาทตาเพิ่มก็ชะงักไปนิดหน่อย ในใจก็นึกว่างานง่ายๆแค่เดินสายไฟกินเวลาแค่วันเดียวได้เงินตั้งห้าพัน เออ น่าสนนะ เดี๋ยวข้าจะจัดการให้เอง ดีเลยดีเลย ตาเพิ่มน่ะฝีมือดี ฉันไว้ใจอยู่แล้ว ฉันถึงได้มาหาแต่เช้าไง ตาเพิ่มก็พยักหน้าอย่างมั่นใจ เออ ถ้าอย่างนั้นวันพรุ่งนี้แต่เช้าข้าจะไปจัดการให้นะ แต่ทันใดนั้นเองเขาก็ชะงักขึ้นไปเล็กน้อย นึกขึ้นได้ว่า อ้าว แล้วข้าจะบอกกับยายละม่อมยังไงดีวะเนี่ย เอ้ย บอกไม่ได้เด็ดขาด แค่ไปงานแต่งยังเป็นเรื่องใหญ่ ถ้ามันรู้ว่าไปทำงานบ้าน มันมีหวังเป็นเรื่องแน่นอน ตาเพิ่มก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เงียบๆ เอาเป็นว่าทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง ยายสำลีก็ยิ้ม โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะรอพรุ่งนี้นะ แล้วก็อย่าลืมล่ะ หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรกันนะตาเพิ่ม เออ ไม่ลืมหรอก ไม่ลืม ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เดี๋ยวข้าจะบอกกับมันทีหลัง ให้งานเสร็จเรียบร้อยก่อน ได้เงินมามันคงจะเงียบแหละ หลังจากยายสำลีเดินออกไป ตาเพิ่มก็ถอนหายใจยาวๆ งานนี้เสร็จได้เงินง่ายๆ แต่ก็ต้องบอกให้เมียรู้ช้ามากที่สุด ไม่อย่างนั้นนะ ข้าไม่ได้เงินแน่นอน เช้ามืดในวันรุ่งขึ้น ตาเพิ่มก็สะพายถุงเครื่องมือออกจากบ้านอย่างเงียบเชียบ ก้าวเดินเบาๆเหมือนแมวขโมยที่ไม่อยากให้ใครจับได้ โดยเฉพาะยายละม่อม เมียสุดที่รักแต่ก็ขี้หึงเป็นชีวิตจิตใจ เออ คืนให้รู้ว่าข้ามาทำงานให้แม่ไม้ มีหวังข้าโดนด่าจนหูชาแน่ๆ ตาเพิ่มก็มาถึงบ้านยายสำลีขณะที่ท้องฟ้ายังเป็นสีส้มอ่อนของเช้าวันใหม่ บ้านไม้ยกพื้นไม่ใหญ่แต่ก็ดูอบอุ่น มีรั้วไม้เตี้ยๆล้อมรอบ ด้านในก็มีต้นมะม่วงและก็ชิงช้าไม้เก่าๆห้อยอยู่ อ้าวตาเพิ่มมาแต่เช้าเลยนะ ยายสำลีก็เดินออกมาพร้อมกับยิ้มกว้าง มือหนึ่งก็ถือแก้วกาแฟ อีกมือก็กุมเอวตัวเองเอาไว้อย่างสบายอารมณ์ เออ ก็รีบมาจะได้ทำให้เสร็จก่อนที่มันจะร้อนไง ตาเพิ่มก็ยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อที่ยังไม่ทันที่จะออก เข้ามาก่อนมากินกาแฟก่อน ฉันชงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตาเพิ่มก็ลังเลเล็กน้อย แต่ก็นั่งลงที่แคร่ไม้หน้าบ้าน ยายสำลีก็ส่งแก้วกาแฟให้ กาแฟนี่หอมดีนะเนี่ย ไม่เคยกินอะไรที่หอมขนาดนี้มาก่อนเลย ตาเพิ่มพูดแล้วก็เป่ากาแฟก่อนที่จะจิบเบาๆ ก็แน่นอนแหละตาเพิ่ม กาแฟฉันคั่วเองหอมเข้มข้น ยายสำลีก็ยิ้มอย่างพอใจก่อนที่จะหยิบแผ่นกระดาษที่ร่างเอาไว้ขึ้นมาดู เอาละตาเพิ่ม เรามาดูกันว่าจะเดินสายไฟตรงไหนบ้างนะ จากนั้นเธอก็กางแผนผังให้ตาเพิ่มดู สายไฟที่บ้านของฉันเนี่ยมันเริ่มกรอบหมดแล้ว โดยเฉพาะตรงครัวหลังบ้านนะเห็นไหม ฉันกลัวว่ามันจะช็อตแล้วก็ไฟไหม้ ตาเพิ่มก็พยักหน้า อืม ตรงครัวนี่เดินใหม่ได้หมดเลย เพราะข้าดูแล้วน่าจะเก่าจริงๆ แถมเดินมั่วไปหมด แบบนี้อันตรายนะ ยายสำลีก็ชี้ไปทางหน้าบ้าน แล้วตรงนี้นะฉันก็อยากจะเพิ่มปลั๊กไฟไว้อีกสองจุด เพื่อจะเอาพัดลมมาตรงนี้เวลานั่งเล่นกันน่ะ ตาเพิ่มก็พยักหน้าก่อนที่จะยกกาแฟขึ้นดื่มหมดแก้ว งั้นข้าขอสำรวจรอบๆบ้านก่อนนะ จะได้กะงานถูก ทั้งสองคนก็เดินสำรวจรอบบ้าน ตาเพิ่มก็ใช้ไขควงลองแงะกล่องสายไฟบางจุดออกดู พบว่าข้างในมีฝุ่นจับหนาเตอะ แถมสายไฟบางเส้นก็เริ่มมีรอยขาดจริงๆ โอ้โห สายไฟนี่แม่งแทบที่จะเป็นเชือกอยู่แล้วนะ แกนี่อยู่ยังไงมาตั้งสิบกว่าปี ก็มันยังใช้ได้อยู่ไง แต่ตอนนี้ก็เริ่มเปิดไฟแล้วมันกระพริบ ฉันก็กลัวมันจะช็อตเอานะสิ เออ ดีแล้วล่ะที่แกเรียกข้ามาซ่อม เดี๋ยวข้าจะเดินให้ใหม่หมดเลยนะ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอไปเตรียมข้าวเช้าให้แกกินก่อนนะ เดี๋ยวทำงานเหนื่อยนะ เออ ขอบใจนะ เดี๋ยวข้าจะเริ่มทำงานเลยก็แล้วกัน ขณะที่ยายสำลีเดินเข้าไปในครัว ตาเพิ่มก็มองซ้ายมองขวาอย่างระวัง เออ ขออย่าให้ยายละม่อมรู้เรื่องนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นข้าหัวหลุดจากบ่าแน่ๆ ช่วงสายๆของวันนั้นแสงแดดก็แรงจนแผ่นดินร้อนระอุ ยายชะแลมก็หิ้วตะกร้าผักเดินกลับจากตลาดผ่านบ้านยายสำลี พอดีสายตาก็เหลือบไปเห็นตาเพิ่มกำลังปีนบันไดติดสายไฟอยู่ที่ชายคา อ้าว ตาเพิ่ม มาทำอะไรที่บ้านยายสำลีล่ะ ตาเพิ่มก็ชะงักหันมามองก่อนที่จะยิ้มแห้งๆ อ้อ ข้ามาทำสายไฟให้เขาอ่ะนะ อ้อเหรอ แล้วเมียเองรู้หรือเปล่า ตาเพิ่มก็เสมองไปทางอื่น ไม่รู้หรอก อย่าไปบอกมันล่ะ ข้าขี้เกียจฟังมันบ่น ยายชะแลมก็หัวเราะทันที เอ็งนี่ก็เนาะ เออเออ ไม่บอกก็ไม่บอก พอยายชะแลมพูดจบก็เดินจากไป แต่ในใจชะแลมกลับคิดว่า เรื่องเนี้ยยายละม่อมก็ต้องรู้ไว้บ้างล่ะ ที่บ้านของตาเพิ่ม ยายละม่อมก็เดินวนไปวนมาอยู่ที่หน้าบ้าน ใบหน้าก็ขมวดแน่นจนแทบที่จะเป็นปม สายตาก็หงุดหงิดราวกับว่ากำลังจะจับผิดพิรุธ ไปไหนของมันวะ เช้ามาก็ยังไม่เห็นหน้ามันเลย นางเดินออกไปดูที่หน้าบ้าน มองซ้ายมองขวา แต่ก็ไม่เห็นเงาของตาเพิ่ม ขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ยายชะแลมก็เดินมาถึงหน้าบ้านพอดี อ้าว ยายละม่อมหาอะไรอยู่หรือ ยายละม่อมก็หันขวับมาทันที ก็หาตาเพิ่มนะสิ ไม่รู้หายหัวไปไหนแต่เช้า ยายแชล่มก็เลิกคิ้ว อ้าว ไม่รู้หรือ ข้าก็เพิ่งจะเจอมันอยู่ที่บ้านยายสำลีเมื่อกี้นี่เอง เห็นมันไปทำงานเดินสายไฟให้สำลีอยู่นะ หา อะไรนะ มันไปบ้านยายสำลีเหรอ เออ นั่งจิบกาแฟคุยกันอย่างสบายใจ ข้าผ่านไปเห็นพอดีเมื่อตะกี้เนี้ย ทันใดนั้นยายละม่อมก็เบิกตาโพงจนแทบถลนออกมาจากเบ้า มือไม้ก็กำแน่นจนเส้นเลือดปูด ตัวนี่สั่นเทิมด้วยความโกรธจัด อีสำลีนี่มันจงใจจะเอาผัวกูแน่ๆ ยายแชล่มจึงรีบยกมือห้าม โธ่ยายละม่อมใจเย็นๆก่อน เอ็งอย่าคิดมากนะ จะให้ข้าใจเย็นได้ยังไง มันไปทำงานที่บ้านแม่ไม้โดยที่ข้าไม่รู้เรื่อง แบบนี้มันต้องมีอะไรกันแน่ๆ โธ่เอ๋ย เอ็งก็คิดมากเกินไปแล้ว มันก็แค่จ้างไปทำงานเดินสายไฟเฉยๆน่ะ เฮ้อ ข้าไม่เชื่อ อีสำลีมันเป็นแม่ไม้ จะไม่ให้ข้าคิดอะไรได้ยังไง นี่ข้าละเผลอไม่ได้เชียว ให้มันแอบไปทำงานให้แม่ไม้โดยที่ข้าไม่รู้เรื่องแบบนี้เหรอ เธอก็เม้มปากแน่นหายใจถี่ด้วยความโกรธ แต่เพิ่ม เดี๋ยวข้าจะเอาเอ็งกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้ล่ะ พอพูดจบยายม่อมก็คว้าผ้าขาวม้าข้างตัวกระชากมาพันรอบเอว แล้วก็เดินกระแทกเท้าออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปที่บ้านยายสำลีอย่างดุดัน ยายแชล่มก็ยืนอ้าปากค้าง มองตามยายละม่อมที่เดินไปเร็วอย่างกับพายุ โอ้โห ตาเพิ่มเอ้ย เอ็งงานเข้าแล้วเหรอเว้ย อีสำลี มึงคิดจะง่าบผัวกูใช่ไหม เสียงแหลมปี๊ดของยายละม่อมก็ดังก้องไปทั่วลานหน้าบ้าน ยายสำลีที่กำลังยืนดูตาเพิ่มปีนบันไดเดินสายไฟถึงกับสะดุ้งเฮือกทันที หันไปมองก็เห็นยายละม่อมถลันเข้ามา หน้าตาทะมึงทึง แววตาอย่างก็จะฉีกทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ๊ย อะไรกันเนี่ย มาโวยวายอะไรกันถึงที่นี่ ยายสำลีก็ชักสีหน้าหงุดหงิด ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ผัวกูอยู่บ้านมึงสองต่อสองแบบนี้ มึงคิดอะไรกับผัวกูอยู่ใช่ไหม ตาเพิ่มที่กำลังง่วนอยู่บนบันไดได้ยินเสียงเมียตัวเองก็แข็งทื่อ รีบก้มลงมามอง เฮ้ยละม่อม มึงมาทำอะไรที่นี่วะ กูต้องถามมึงมากกว่า มึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ยายละม่อมก็ตะโกนจนใบหน้าแดงก่ำ มือเท้าเสเอวแน่น หัวใจของเขานี่เต้นแรงด้วยความโกรธ ขณะที่ยายสำลีก็เริ่มมีอารมณ์ขึ้นมาบ้าง ยายละม่อม อย่ามาพูดจาหาเรื่องที่นี่นะ ฉันจ้างเธอเพิ่มมาทำงานเดินสายไฟให้ ไม่ได้ชวนมานั่งกกกันเว้ย กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อเด็ดขาด ใครจะไปรู้ว่ามึงใช้ข้ออ้างแบบนี้เพื่อหวังใกล้ชิดกับผัวกูล่ะ แต่เพิ่มก็ปีนลงจากบันได เดินเข้ามาหาเมีย โอ้ยม่อม มึงฟังกูก่อน กูมาทำงานจริงๆ เงินตั้งห้าพัน มึงจะไม่ให้กูหาเงินเลยหรือ เงินห้าพันบาทก็เถอะ แต่มึงไปทำให้ใครไม่ไป นั่นมาทำให้กับแม่ม่ายคนนี้ ยายสำลีก็ทนไม่ไหวชี้หน้าด่าทันที ยายละม่อม นี่แกจะบ้าหรือยังไง ผัวแกมากินข้าวที่บ้านฉันหรือไง มันก็มาทำงาน ฉันจ้างมันโว้ย ยายละม่อมไม่ฟังเสียง สองมือกำแน่นจนจิกเข้าเนื้อตัวเอง ดวงตานี่แดงก่ำด้วยความโกรธ กูไม่สนใจ ผัวกูต้องเป็นของกูคนเดียว ตาเพิ่มก็ถอนหายใจยาว ละม่อม นี่กูมาทำงานนะ กูไม่ได้นอกใจมึงนะเว้ย มึงไม่ต้องมาพูดเลย มึงโกหกกูตลอดแหละ ยายละม่อมก็ชี้หน้าสั่น มึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยตาเพิ่ม กูไม่ให้มึงทำงานที่นี่อีกต่อไป ยายสำลีก็ตบเข่าฉาดลุกขึ้นยืนทันที ฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ ผัวแกมาทำงาน จะมาโวยวายหาเรื่องทำไม ยายละม่อมก็หันไปถลึงใส่ยายสำลี กูรู้ทางมึงละอีสำลี มึงมันแม่ม่ายขี้เหงา มึงต้องการผู้ชายให้ไปเป็นเพื่อนมึงใช่ไหม แต่กูน่ะไม่มีวันยอมให้มึงมาแย่งผัวกูไปเด็ดขาดหรอกเว้ย แต่เพิ่มก็เห็นว่าเถียงกันไปก็คงจะไม่จบสิ้นแน่ จึงตัดสินใจหันไปบอกยายสำลี โอ้ย กูไม่ทำแล้วว่ะสำลี ข้าขอถอนตัวว่ะ งานเนี้ยกูไม่เอาตังค์สักบาท เอาละเดี๋ยวกูจะกลับบ้าน ยายสำลีก็อ้าปากค้าง เฮ้ย แล้วสายไฟของฉันล่ะจะเสร็จยังไง เอ็งไปหาคนอื่นเถอะ ข้าไม่เอาด้วยแล้ว อยู่ไปเดี๋ยวเมียกูก็ได้ฆ่ากูคาบ้านเองแน่ พอพูดจบตาเพิ่มก็รีบถอดเครื่องมือออกจากตัวเอง ก่อนที่จะเดินออกจากบ้านยายสำลีอย่างรวดเร็ว ยายละม่อมก็เดินตามหลังมาอย่างไม่ลดละ พร้อมกับเสียงบ่นด่าตลอดทาง คราวนี้มึงสบายใจได้เลยนะตาเพิ่ม กูจะไม่ให้มึงไปทำงานที่ไหนอีกแล้ว ยายสำลีก็มองสองผัวเมียทะเลาะกันจนลับสายตา ก่อนที่จะส่ายหัวหนักๆ โอ้โห นี่ข้าหาเรื่องใส่ตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ย หลังจากวันที่ยายละม่อมอาละวาดที่บ้านยายสำลี ตาเพิ่มก็ไม่ได้ออกไปทำงานที่ไหนอีกเลย นั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านแทบทั้งวัน เพราะไม่อยากที่จะมีปัญหากับเมีย ไม่อยากให้ยายละม่อมต้องมาทะเลาะกับใครอีก แต่ถึงจะอยู่กับบ้านทั้งวันก็เถอะ ก็ใช่ว่าชีวิตจะสงบสุข เพราะยายละม่อมก็ยังไม่เลิกระแวง ทุกครั้งที่ยายละม่อมกลับมาจากทำงาน สายตาของเธอก็จะกวาดมองรอบๆบ้านอย่างจดจ่อ คอยสอดส่องว่าจะมีใครเข้ามาหาผัวตัวเองหรือเปล่า บางครั้งก็ถามเสียงแข็ง วันนี้ใครมาหาที่บ้านไหม อ้าว กูก็อยู่เฉยๆจะมีใครมาหา ตาเพิ่มก็ตอบแบบเบื่อหน่าย แน่ใจเนอะไม่มีใครมา เออ มึงจะถามอะไรกูนักหนาวะไอ้ละม่อม แต่คำตอบของตาเพิ่มก็ไม่ได้ทำให้ยายละม่อมวางใจ เธอมักจะเดินดูรอบๆบ้าน ส่องไปที่หน้าต่าง มองไปที่รอบรั้ว ราวกับว่ากำลังจะจับผิดอะไรบางอย่าง ทุกๆวันเป็นแบบนี้จนกลายเป็นความเครียดสะสม ยายละม่อมไม่มีความสุขกับชีวิตแม้แต่นิดเดียว ตอนนี้บ้านก็ไม่ใช่บ้านอีกต่อไป ยายละม่อมต้องทำงานหนักขึ้น เพราะเป็นคนเดียวที่ต้องหาเงินเข้าบ้าน ส่วนตาเพิ่มก็อยู่บ้านเฉยๆ แต่ก็ไม่เคยมีความสุขอย่างที่แท้จริงสักวัน กูออกไปทำงานก็ไม่ได้ กูอยู่บ้านมึงก็หาว่ามีคนมาหา กูต้องทำยังไงกับชีวิตนี้วะ วันหนึ่งตาเพิ่มรู้สึกหมดความอดทน พูดขึ้นมาด้วยเสียงสั่นเครือ มึงต้องการอะไรกันแน่ละม่อม กูจะอยู่ จะไป กูก็ไม่มีความสุขเลย แต่ยายละม่อมก็ไม่ได้สนใจ ก็ยังคงด่าต่อ ด่าเหมือนเป็นปกติ กูจะหวงผัวไม่ได้หรือไง มึงเป็นผัวกู มึงก็ต้องอยู่กับกูคนเดียว กูไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาแย่งผัวกูไปเด็ดขาด ตาเพิ่มฟังแล้วก็น้ำตาลื่นขึ้นมา เขาไม่ได้รู้สึกว่ารักเมียเลย แต่เขารู้สึกเหมือนถูกจองจำเป็นนักโทษที่ไม่มีอิสระใดๆ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาแค่ต้องการชีวิตที่สงบสุข แต่ยายละม่อมก็ไม่เคยให้มันได้เลย ตาเพิ่มนอนไม่หลับ นอนคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมด เขาเหนื่อยเหลือเกิน ไม่มีใครรักเขาจริงๆ ไม่มีใครเข้าใจเขา ยายละม่อมไม่ได้รักเขาจริง เธอแค่หวงเขาเฉยๆ เขารู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันชนะใจเมียได้ สุดท้ายตาเพิ่มลุกขึ้นจากที่นอน หยิบเชือกเส้นหนึ่งที่อยู่ในบ้าน ค่อยๆเดินไปที่คานไม้กลางบ้าน มือที่เหี่ยวย่นของเขาก็สั่นเล็กน้อย ก่อนที่จะมัดเชือกเป็นปม เขาไม่ได้ร้องไห้ ไม่มีความกลัว มีแต่เพียงความว่างเปล่าในหัวใจ ข้าลาก่อนละละม่อม ข้าอยู่ไม่ไหว มันกดดันซะเหลือเกิน จากนั้นเขาก็หยิบเก้าอี้ทิ้งตัวลงไป เช้าวันรุ่งขึ้น ยายละม่อมก็ตื่นขึ้นมาและพบภาพที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ร่างของตาเพิ่มก็ห้อยต่องแต่งอยู่กลางบ้าน ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากอ้าเล็กน้อย ร่างกายก็ซีดเผือดไร้ชีวิต ตาเพิ่ม ตาเพิ่ม นี่เอ็งทำอะไรเนี่ย ยายละม่อมกรีดร้องสุดเสียง หัวใจของเขาแทบแตกสลาย เธอวิ่งเข้าไปกอดร่างของตาเพิ่ม พยายามที่จะเขย่า แต่ร่างนั้นกลับเย็นเฉียบไร้การตอบสนอง มึงจะทิ้งกูไปไหน มึงตื่นขึ้นมาคุยกับกูก่อน เธอร้องไห้โฮ กอดร่างไร้วิญญาณของตาเพิ่มแน่น น้ำตานี่อาบแก้มจนเปียกชุ่ม แต่เขาก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ความบ้าคลั่งที่ไม่มีวันจบสิ้น หลังจากงานศพของตาเพิ่ม ยายละม่อมก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอกลายเป็นคนเสียสติ เดินไปตามถนนทุกวัน ตะโกนร้องหาผัวของเธอ ตาเพิ่ม มึงอยู่ไหน กลับมาหากูเถอะ บางวันเธอก็เดินเข้าไปในวัด พึมพำกับตัวเอง กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้อยากให้มึงตายนะ บางคืนชาวบ้านก็ได้ยินเสียงยายละม่อมนั่งร้องไห้อยู่ในบ้านเพียงลำพัง เสียงสะอื้นไห้ดังขึ้นทุกค่ำคืน เธอเอาแต่โทษตัวเองว่าเธอทำให้ผัวตาย แต่ทุกอย่างมันก็สายไปเสียแล้ว สุดท้ายเธอก็เดินหายไปในป่าหลังหมู่บ้าน ไม่มีใครพบเธออีกเลย
คนที่ขี้หึงแบบนี้มันมีจริงนะคะ ในในยุคปัจจุบันเนี่ย คือเราไม่สามารถจะไปโต้แย้งจะไปอธิบายอะไรกับเขาเนี่ย ไม่สามารถทำได้เลยเหนื่อยเปล่า แล้วก็เสียพลังงานด้วยก็คือต้องปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่บุ้งด้วยนะคะ